ทะเลสาบการ์ดา Lake of Garda มื้อนี้วันอาทิตย์ค่ะพี่น้องอากาศดีค่ะ คนออกมาย่างกันเต็มเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ Lake Garda อันนี้สามีฉัน <laughs> สามีฉันอยากกินลาบเป็ดว่าซั่นเดี๋ยวฉันสิพาไปหาเป็ดแล้วค่ะพี่น้องเป็ดหลายหลายอยู่ Lake Garda ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเดินหาเป็ดกัน เอ้ darling here เป็ดเป็ด
Uh,
นะเจ้าอยากกินลาบเป็ดแม่นบ่พ่อใหญ่นิกมาเร็วมาเร็วมาเร็วพ่อใหญ่นิกอยากกินลาบเป็ดมาเร็ว อ่า which one woman which one man you think?
this one woman.
อ่า the one one woman how you know?
Uh, because it looks very nice, the man.
อ่า <laughs> ผู้ชายฟังพุ่นผู้หญิงฟังพี้ค่ะพี่น้อง โอเคถ้าไปกินอยู่เมืองไทยเด้อลาบเป็ดไปอันนี้ We you wait in Thailand to go eat sir. อ้าว yeah come out. โอ้โอ้พ่อใหญ่ดิกอยากกินลาบเป็ดมาหาเราบัดนี้เอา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 แมน
Mak mak.
My husband.
No, she walking.